ผมอยากรู้จังเลยว่าคลิปที่ผมอัดเนี่ย ผมจะผ่านไหมก็รอดูกัน ไป เอ๊ะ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 จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วเย้ผ่านสักทีโว้ยจะว่าไปฝีมือเราก็เก่งขึ้นนะเนี่ย โอ้โหทำได้ยังไงวะ